สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตำนานนักบิด Burt Munro มีชื่อเต็มว่าเฮอร์เบิร์ต เจมส์ มันโร เป็นชาวนิวซีแลนด์ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เมืองอินเวอร์คากิล ทางตอนใต้สุดของแดนกีวี ลืมตาดูโลกในปี 1899 และเสียชีวิตในปี 1978 โดยเขาหลงใหลเสน่ห์ของรถจักรยานยนต์ตั้งแต่อายุยังน้อย และเมื่อเริ่มโตขึ้น ความสนใจของเขาก็ยิ่งหยั่งรากลึก และพัฒนาเพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย ซึ่งนอกจากจะรักการขี่สองล้อแล้ว เขายังทำทั้งการศึกษากลไกการทำงาน ดัดแปลง และสร้างชิ้นส่วนอะไหล่หลายอย่างที่ใช้ในตัวรถ ยกตัวอย่างพวกลูกสูบ ก็ลงทุนทำแม่พิมพ์หล่อขึ้นใหม่ ตลอดจนทำการทดสอบประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆด้วยตัวเองอีกด้วย โดยความสำเร็จของเบิร์ตที่สร้างไว้ให้เหล่านักบิดได้จดจำ เกิดขึ้นจากการดัดแปลง American Cruiser Indian Scout รุ่นปี 1920 ให้สามารถวิ่งได้เร็วขึ้น ซึ่งต้องเดินทางข้ามทวีปไปไกลถึงงานแข่งระดับโลก ที่บอนเนวิลซอลแฟลตประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อทำตามความฝันและพิสูจน์ความสามารถ เริ่มครั้งแรกในปี 1962 เขาทำสถิติโลกไว้ที่ 288 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 850 ซีซี ต่อมาในปี 1966 พิชิตความเร็ว 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 920 ซีซี และอีกครั้งในปี 1967 ซึ่งยังคงจารึกเป็นสถิติโลกอยู่จนถึงทุกวันนี้ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 950 ซีซี สามารถทำความเร็วได้ถึง 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ในรอบ qualify เบิร์ดได้สร้างสถิติระหว่างวิ่งบนทางวันเวย์ไว้ที่ประมาณ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนับว่าเป็นความเร็วสูงสุดที่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออินเดียนทำได้ เท่าที่เคยมีการบันทึกกันมาอย่างเป็นทางการ สำหรับช่วงชีวิตหนึ่งของ Burt Munro ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The World's Fastest Indian ในปี 2005 นำแสดงโดยแอนโทนี ฮอปกินส์ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม และคนรักสองล้อทั่วโลกได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะประโยคสั้นๆที่นักบิดระดับตำนานเคยกล่าวไว้ว่า อยู่บนอานมอเตอร์ไซค์ 5 นาที ยังมันกว่าอยู่อย่างจืดชืดไปตลอดชีวิต ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ